สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะผัดเส้นบะหมี่ไข่นะคะ บะหมี่แห้งของจีนนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ เราต้มน้ำให้เดือด เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นไปประมาณ1กำมือ เราจะใช้เวลาในการต้ม3นาทีนะคะ พอครบ3นาทีแล้ว เราก็จะนำไปเทน้ำร้อนออก ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาคลุกกับน้ำมันรอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นต้นหอมนะคะ เราจะใช้ต้นหอมบ้านเราก็ได้ค่ะ ส่วนโคนเราจะซอยเป็นเส้นนะคะ ก็หั่นขิงซอยเป็นเส้นเหมือนกันค่ะ ส่วนที่เป็นใบของต้นหอมเราก็จะซอยไว้โรยหน้านะคะ ต่อไปเราจะปรุงน้ำผัดนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลมันละลายดีค่ะ น้ำตาลกับผงปรุงรสมันละลายดีนะคะ เราก็จะพักไว้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการผัด ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน จากนั้นเราก็จะใส่หอมซอยที่เป็นเส้นที่เป็นโคนมันนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมเรานิ่ม จากนั้นก็ใส่ขิงซอยเหมือนกันค่ะ ผัดให้ทั้งสองอย่างหอมดีแล้วก็นิ่ม จากนั้นเราก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ เราก็จะผัดเส้นให้มันมีความร้อนนะคะ เพราะว่าเราพักไว้เราล้างมันจะเย็นแล้ว เราก็จะผัดเส้นให้มันมีความร้อน พอเส้นมีความร้อนแล้วเราก็จะปรุงรสที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้สีสันมันสวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เตรียมจัดจานได้เลยค่ะ เราก็ตักใส่จานที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมที่เราซอยไว้ค่ะ ค่ะ ง่ายๆ แต่มีความอร่อยมากๆ หอมน้ำมันงา หอมเครื่องปรุงนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ